คนละคนนะห้ามซ้ำกันห้ามซ้ำกันอ่ะเริ่มที่โฟร์ทก่อนเลยลูก
พี่เขาบอกว่าอยากให้พูดถึงพี่พร้อม ไหนคุณลองพูดถึงพี่พร้อมสิ
พร้อมนี่ตัวตึงเหมือนกันนะ
อ่า
เขาแกล้งคนเยอะเหมือนกันนะตอนผมนอนเนี้ยคือ ตอนคือผมแกล้งตัวเองก่อนเลยแล้วกันตอนผมนอนเนี่ยผม ปิดตาไม่มิด แล้วคือตอนผมนอนมันก็จะแบบ แล้วคือเขาก็จะถ่ายรูปนี่ไม่ใช่แค่พร้อมโฟร์ทด้วย
เอ้า
คุณแกล้งผมนะเนี่ยคุณรู้ตัวปะเนี่ย
ไม่เคยถ่าย มาใส่ร้ายอะไรกันนะ
แล้วใครแกล้งคุณบ้างในกอง
ทุกคน
อันนี้น่ะเหรอที่เขาเรียกว่าจุดอ้อนน่ะ
นี่ชงเก่งจังเลย
เอาตรงๆเวลาเราดูเราก็อินเหมือนกันนึกออกไหม ก็เลยต้องถามนิดนึง
อ่ะหมายถึงพูดถึงไหนแล้วนะพี่
พี่พร้อมพี่พร้อม
โอเคพี่พร้อม พี่พร้อมน่ารักครับที่จริงเขาเหมือนจะเป็นคนแบบแกล้งๆหน่อยแต่ว่าที่จริงเขาเป็นคน take care ดีมาก
ค่ะ
ใช่รักเพื่อน
ใช่เวลาแบบผม ถ่ายเสร็จอะไรเงี้ยมาทั้งวันอะไรเงี้ยเขามีเก้าอี้ตัวหนึ่งใช่ไหมครับเขาก็บอกว่าเอ้ยโฟร์ทนั่งไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคอย take care ทุกคนตลอดเลยพี่พร้อม
นะเขาให้
หนูไม่มีเก้าอี้เหรอลูกตายแล้วเดี๋ยวแม่ซื้อให้เอาไหมบริษัทหนึ่งเลยเอาไหมเก้าอี้
เขาให้บอกว่าใครแกล้งคุณไม่ใช่เหรอไม่ใช่ชมเขานะ
ก็ อ๋อ ก็คุณอะไรแกล้งผม
อ้าว ผมแกล้งคุณยังไง
อยู่ดีๆก็มาตีอยู่ดีๆก็มา ต่อยอยู่ดีๆก็มาทำอะไรก็ไม่รู้
อะไรงงแงทำไม
ก็คุณทำผมอ่ะ
คำถามต่อไปครับ
เนี่ยผมฟ้องทุกคนเลยเนี่ย
ไม่เราจะมีนายเหรออยากเมาส์ใครเป็นพิเศษไหมอยากเมาส์ใคร
ผมอยากเมาส์ใครเหรอ น้องโฟร์
เพื่อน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 ลูกย้ำเพื่อน เพื่อนเมาเพื่อนเมาเพื่อน เขาให้เมาเพื่อนลูก เพราะฉะนั้นแสดงว่าเมาโฟนไม่ได้ลูกเมาโฟนไม่ได้ เพราะอันนี้เป็นเพื่อนสนิทไง
ใช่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 
อ่ะอยากเมาใครลูกอยากเมาใคร
ฟอร์ดเหรอฟอร์ดโหฟอร์ดนี่สั่งข้าวมากินเยอะสุดในกองนะเอาจริงคือที่ข้าวกองเนี่ยคือมันจะมีข้าวให้อยู่แล้วทุกวันใช่ไหม
ใช่ครับ
คือเช้ากลางวันแล้วก็เย็นฟอร์ดกินข้าวกองนิดหน่อยแล้วก็สั่งมาเพิ่มอีกมีเคยสั่งชาบูมาด้วยมากินที่กอง
โห
ตอนเย็นสั่งชาบูมากิน
เหรอ เออ อ่ะเล่าต่อสิ
คุณกินไหมอ่ะ
กำลังฟังอยู่
คุณกินไหมอ่ะ
ฮะ
คุณกินไหม
กินอะไร
ชาบูปิ้งย่าง
ชาบูไหน ตอนไหน
เขาถ่ายเรื่องเดียวกันปะวะ
ปิ้งย่างไงอ่ะในเซตปิ้งย่างก็มี
เส้นอะไร เซ็ตผมเหรอ
เซ็ตผม
เออ
เซ็ตกล้อง
อ่าเคยกินเคยกินก็ได้
ไปกันเลยไปกันเลย
อ่าเคยกินเคยกิน
ชอบมากชอบมากชอบ energy นี่มาก
เคยกิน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 อ่ะ
ฮะ ใช่ก็ฟอร์ดนี่แหละครับเป็นคนสั่งมา
นั่นก็คือเรื่องราวเมาท์มอยเพื่อนในกองนะคะ ซีรีส์นอกจากมีเพื่อนเยอะ